สวัสดีค่ะ สวัสดีสาวๆของแรบบิททุกคนนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะ พี่ต่ายจะมาชี้เป้าแหล่งซื้อผงสมุนไพรราคาถูกแล้วก็ใช้ดีมากๆเลยนะคะ ซึ่งถ้าใครที่ตามพี่ต่ายมาก็จะรู้ว่าในช่อง YouTube พี่ต่ายเนี่ยทำคลิปที่เกี่ยวกับเอาผงสมุนไพรต่างๆเนี่ยมาพอกหน้าค่อนข้างที่จะเยอะมากหลายสูตรนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสูตรดีท็อกผิวสำหรับคนที่หน้าติดสารปรอทติดสารสเตียรอยด์มานะคะ หรือว่าเป็นสูตรรักษาฝ้าสูตรรักษาสิว หรือว่าสูตรต่างๆที่เป็นรักษาผดผื่นนะคะ แล้วก็จะมีแบบเพื่อนๆ คุณป้าคุณน้าคุณอาหลายๆคนเนี่ยทักมาสั่งซื้อ ซึ่งเราบอกเลยว่าพี่ต่ายไม่ได้ขายนะคะ พี่ต่ายไม่ได้ขายผงสมุนไพรนะคะ สั่งมาเหมือนกันนะคะ แล้วก็พี่ต่ายทำการสั่งผงสมุนไพรมา แล้วก็วันนี้เพิ่งได้รับสินค้านะคะ เราก็เลยแบบ มาทำคลิปชี้เป้าแล้วกันว่าพี่ต่ายซื้อมาจากที่ไหนนะคะ ซึ่งสั่งมาแบบเยอะมาก สั่งมาแบบจริงจังเพราะว่าเราใช้บ่อย เพราะว่าผงสมุนไพรที่พี่ต่ายใช้ เราไม่จำเป็นต้องใช้แค่ตัวเดียว ก็คือเราสามารถใช้หลาย ๆ ตัวผสมกันได้นะคะ เพราะว่าผงสมุนไพรแต่ละตัวเนี่ยสรรพคุณของเขาก็จะมีความแตกต่างกันนะคะ ซึ่งผงสมุนไพรที่พี่ต่ายสั่งมาเนี่ยพี่ต่ายจะสั่งมาจากเพจของแม่นายมาแชร์นะคะ บางคนอาจจะคุ้นอยู่แล้วว่า แม่นายมาแชร์ทำไมฉันคุ้นจังเลย อย่างแม่นายมาแชร์เนี่ยเขามีช่องใน YouTube ด้วยนะคะ คนตามหลายแสนแล้วแหละเขาก็จะทำแบบเหมือนสูตรพอกหน้าต่างๆด้วยสมุนไพรออกมาค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วพี่ต่ายก็สั่งมาจากเพจนี่แหละ แล้วก็ในคลิปนี้คือเราสั่งมาแบบเยอะมาก แบบเยอะจริงอะไรจริง ไม่ว่าจะเป็นขมิ้นชัน ผงเนื้อมะขาม ผงแก่นมหาด ผงธนาคาด้วยนะคะ ซึ่งแต่ละเขาเรียกอะไรแต่ละสูตรราคาเท่ากันคือ 35 บาทนะคะ คือบอกเลยว่าถูกและดีของจริงนะจ๊ะ อย่างสูตรสมุนไพรที่พี่ต่ายใช้บ่อยๆในช่วงนี้นะคะ ก็จะเป็นสูตรที่ ผงธนาคา ผงขมิ้น เติมน้ำผึ้งนิดโยเกิร์ตหน่อยนะคะ จะเป็นสูตรที่เหมือนช่วยในเรื่องของการดีท็อกผิว แล้วก็ลดผดผื่นด้วยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ทุกคนอากาศมันร้อนมาก พออากาศร้อนเหงื่อออกได้ง่าย พอเหงื่อออกบางทีแบบ ไม่ว่าจะเป็นตามใบหน้าหรือว่าตามแบบแผ่นหลังพี่ต่ายอะ มันจะมีผดผื่นเล็กๆขึ้นมานะคะ อันนี้ก็จะเป็นสูตรที่พี่ต่ายใช้บ่อยมากๆเลยอีกสูตรหนึ่งนะคะ ก็คือใช้ได้ทั้งหน้าแล้วก็ลำตัวนะคะ ใครที่มีปัญหาผดผื่นก็สามารถใช้สูตรนี้ได้เลยนะคะ พอกเป็นประจำประมาณสัปดาห์ละ 2-3 ครั้งได้เลยทุกคนบอกเลยว่าปลอดภัยเห็นผลแล้วก็ไม่มีสารอันตรายเลยนะคะ ถ้าบางคนที่สั่งผงสมุนไพรมาอาจจะกังวลว่าแบบพี่ต่ายแล้วแต่ละสูตรใช้ยังไงใช้ปริมาณเท่าไหร่วิธีการพอกหน้าทำแบบไหนไม่ต้องกังวลนะ ถ้าใครที่แบบสั่งมาจากเพจของแม่นายมาแชร์นะคะ เขาจะมีโน้ตเล็กๆมาให้เราด้วยทุกคน เขาจะมีโน้ตเล็กๆมาให้เราด้วยว่าอย่างสูตรดูแลผิวเนี่ย ใช้อะไรบ้าง วิธีการใช้ยังไงนะคะ บอกเลยว่าใช้ง่ายสะดวกสบายมากๆเลยนะคะ หรือว่าสรรพคุณแต่ละตัวเนี่ยช่วยเรื่องอะไรบ้างเนี่ยที่ซองเขาก็จะมีสรรพคุณบอกแบบละเอียด แล้วก็มีวิธีการใช้นะคะ ไม่ต้องกังวลเลยใครที่เป็นสายมาร์กหน้าด้วยผงสมุนไพรนะคะ ก็ไปสั่งซื้อที่เพจแม่นายมาแชร์นะพี่ต่ายไม่ได้ขายนะคะ แต่บอกเลยว่าถ้าเราทำบ่อยๆทำเป็นประจำทุกคนผิวมันจะค่อยๆดีขึ้น แต่ต้องบอกว่าผิวจะค่อยๆดีขึ้นนะคะ คือด้วยความที่เขาไม่ได้มีเคมีหรือไม่ได้มีสารอันตรายบางทีมันไม่ได้เห็นผลชัดเจนแบบ รวดเร็วทันใจ แต่มันก็คือมันเห็นผลแน่นอนเพียงแต่ว่าต้องใช้ระยะเวลาหนึ่งนะคะ ไม่ว่าใครก็ตามที่มีปัญหาสิว มีปัญหาฝ้า มีปัญหาผดผื่นนะคะ ใช้ระยะเวลาทั้งนั้นเลยนะคะอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วนะคะ หวังว่าจะถูกอกถูกใจสายที่ชอบมาร์กหน้าด้วยผงสมุนไพรแล้วก็คนที่ชอบอะไรที่ถูกและดีนะคะ ย้ำอีกทีนึงถ้าใครที่สนใจผงสมุนไพรก็เข้าไปสั่งซื้อที่เพจของแม่นายมาแชร์นะคะ ทักไปในเพจก็ได้ใน YouTube ก็ได้เหมือนกันนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วนะคะ หวังว่าจะถูกอกถูกใจกัน กดไลค์กดแชร์ให้ด้วย จะได้มีกำลังใจทำคลิปออกมาบ่อยๆนะคะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ